ครับ
จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อจ้า ฮานอยและลาวพัฒนา
หลังควัน
ฮานอยก่อนนะพ่อเนาะ ฮานอยก่อน เมื่อนี้เขาจะน้อยพอเฮา
เขาสองน้อย
เขาสองน้อย สองน้อยน้อยที่สองบนล่างนี่เนาะ
ครับ
ฮานอย เลขหลัก
แล้วก็ สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามตัวประกบ จับคู่ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองสี่สาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสาม หกเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดสามชุดวิ่นตัวใดพ่อ
เก้าสามหกเจ็ดสี่
เก้าสามหกเจ็ดสี่ ระวังเก้ากับสามบ่พ่อ
ครับ
ระวังตัวใดมากตัวนั้น ชุดเต็มเล่าพัฒนาพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง เอ่อเลขหลักสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม จับคู่ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ชุดวิ่นเก้าสามหกเจ็ดสี่ ตัวที่ต้องระวังคือเก้ากับสามนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะ ก็นำไปพิจารณานำไปกลั่นกรอง นำไปเปรียบเทียบ เลขในใจท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางกับบหลุดจากมือ มือนี้ก็เข้าสองน้อยน้อยสุดท้ายบนล่างนะคะ มืออื่นเทิงเล่าวเทิงฮานอย เล่าวก็อยู่นี่หนีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะเอาพ่อ เว้าพบปะกับท่านผู้ชม เอฟ ซี เนี่ย
จับน้อยมันมือนี้ก็บ่เขาหลายดอก แต่ว่าเขาสองน้อยบนรางน้อยหนึ่งก็ มันก็เมื่อเขาน้อยเขาหลายเนาะมือหนึ่งก็เขาสี่มือหนึ่งเขาสองมือหนึ่งเขาสามอยู่นี่ละ
ค่ะ
ปนกันอยู่นี่ถ้าว่ารถจังมือดอก
ค่ะ
เขาหลายเขาน้อยขนาดมืออื่นก็ มันสิเขาหลายอยู่เด้มืออื่นก็ได้มันก็ เขาคนนี้หน่อยมืออื่นก็หลายมือพุ่นก็หน่อยทับกันไปที่นั่นกัน หลายต่อๆกันไปแล้วก็มาหน่อยอยู่ที่ละ มันก็ ตัวรูดตัววิ่งก็เขาดีอยู่หรอก ครับปูกันย้อนก็มีแต่ว่ามันบ่รู้จักเรียนหรอกตัวรูดตัววิ่งก็ได้
ค่ะ
แล้วตัวใดก็มาตัวนั้นนะมื้อนี้ก็ระวังแปดกับสองกับแปดกับสองมาหลายมื้อนี้ก็ได้
แม่นอยู่
นั่นแหละมันก็มีอย่างสั่นละน้อยก็ได้มันก็ ตัวระวังนี่สำคัญที่สุดหรอกว่าแต่ว่ามันก็บ่ จับคู่กันหรอกว่าห้างหนึ่งก็ได้ไปจับคู่ตัวอื่นนี่แต่ว่าหนังมาอยู่เนาะ
แม่นพ่อ
นั่นล่ะ ผู้ซื้อก็เห็น นั่งเลยหรอว่าที่ซื้อมาโดนเราก็ได้เนาะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเอาก็มีอย่างไรเราก็มีเท่านั้นละ
อือฮึ ตัวเลขแนวทางพ่อพรมก็ตามนี้นะคะ
ครับ
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะ พิจารณาตามนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะพ่อเนาะไปคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา
ครับ
เดี๋ยวจะได้นำตัวเลขแนวทางเอ่อของ ฮานอยนี่ไปเปรียบเทียบกับชุดของ ลาวพัฒนาพร้อมเพราะว่าอันนี้คือชุดเต็มของลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นคือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้เต็มสิบนาทีแอดเอาของตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานใส่นำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะลุงหมานมื้อนี้เข้าเต็มเต็มเลย ลุงหมานเข้าเต็มเต็มเข้าตัวใดเจนาง มื้อนี้ท่านผู้ชมนี่ ห้าเจ็ดสี่ แล้วก็สี่แปดเข้าบนเข้าล่าง เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ห้าเจ็ดสี่ ตัวรูดตัววิ่งกับเข้า ตัวรูดตัววิ่งกับเข้า วี ไอ พี ห้าเจ็ดสี่กับสี่แปดอันนี้คือของลุงหมานเนาะเนาะ เข้าน้อยเดียว แต่ว่าคุ้มคือเข้าบนเข้าล่าง เอา เมื่อมือมือนี่บาทนี่ ตัวเลขแนวทางของมือนี่ ตัวเลขแนวทางของมือนี่ก็คือ ลุงหมานให้วิ่งลูดที่สี่กับสามแต่ว่าเน้นสี่ เลขจับคู่ก็มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมพิจารณาคักๆเลย ตัดสินใจเลยเอ่อ อีกเสี้ยนหนึ่งอีกฮานอยของเซียนหนึ่งคือเซียนอ่อนจันทร์ เซียนอ่อนจันทร์มือนี่เข้า แตกตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษ ปกติ บ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ธรรมดาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าพลาดเซียนอ่อนจันทร์ก็บ่ธรรมดา เอาท่านผู้ชมเนี่ยนี่คือตัวเลขแนวทางของ ฮานอยของลุงหมาน ที่อยู่ในคลิปเดียวกันกับ ของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปของพ่อพรม กับของลุงหมานนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางของเรื่องของพ่อพรมของลุงหมานไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถามว่าตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานกับของ พ่อพรมตรงกันบ่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ตรงกันอยู่ได้ท่านผู้ชมค่ะ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสองบ่มีสามเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตรงกับของ ลุงหมาน สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย คลิปหน้าเป็นคลิปของลาวพัฒนา ของพ่อพรมกับท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ